โอเคมาถึงอีกหมายแล้วมาดูกัน มีตัวหรือเปล่า วิ่งออกมาจากข้างทางฉวยเหยื่อแล้วครับนี่วิ่งเข้าถุงแล้ว นี่ดึงอยู่นะดึงอยู่นะนี่สายไปแล้วสายไปนู่นเลย นี่สายไปอยู่ครับ สายวิ่งอยู่สายวิ่งอยู่ ตัวไม่ใหญ่นะ อยู่ป่ะโอ้อยู่อยู่อยู่ โอ้ยปล่อยแล้ว ตัวไม่ใหญ่นะครับนี่อุ้ยอุ้ยตรงนี้ ตัวไม่ใหญ่นะครับนี่อุ้ยอุ้ยตรงนี้อุ้ย ตามมากัดตรงนี้เลย โอ้โหกัดแล้วสะบัดเหยื่อทิ้งเลยครับตรงนี้ตัวใหญ่นะเมื่อกี้นะ โอเคโอเคมีตัวมีตัวเอาไหมเอาไหม แม่ผมก็เล่นนานไปหน่อยนะ <laughs> คือไม่เห็นสายวิ่งหลายวันแล้วนะครับนะ เออพอดีไม่เห็นสายวิ่งหลายวันละว่าจะวิ่งสายหน่อยให้สายวิ่งสักหน่อย โอ้โหวิ่งตามมากัดเฉยอะ ดูเบอร์ไหนดูดิ เฮ้ย เอาเลยนี่โอ้ยลงไปปุ๊บเอาเลยนะ นี่ครับเมื่อกี้ลงไปปุ๊บเอาเลยนะ โอ้โห แต่ตัวไม่ใหญ่เอ้ยตัวเล็กก็ได้อยู่นะ เอ้าทำไมไม่ติดวะ โอเคโอเคมีลุ้นกับหมายนี้นะ โอ้โหลงไปหน้าปากท่อเมื่อกี้นะครับนะ ลงไปหน้าปากท่อลงปุ๊บขวาหมับเข้าเลยนะ นี่เหยื่อยาง ริบรอยฟิวชั่นไม่มีขายนะครับ มีผลิตที่ผมที่เดียว เออแสดงว่ามีตัว โอ้โหดุจัด ว่ายตามมากัดถึงนี่เลยเมื่อกี้ แหมเราก็กะเอาชัวร์นะเมื่อกี้นะ เสียดายมีสิ่งกีดขวางเยอะนะครับไม่งั้นเรา ส่งเหยื่อเข้าใต้ท่อเนี่ยผมว่ามีลุ้นนะ โอเคแสดงว่าหมายนี้มีลุ้นวันนี้นะ ตูมนี่กัดแล้ว ชัดๆเลย ชัดๆเลย ชัดๆเลยตัวไม่ใหญ่นี่วิ่งไปเลย ตัวไม่ใหญ่นะครับ <laughs> เห็นเลยนะพุ่งออกมาจากนี่ครับฝั่งตรง ไอ้กอบอลอยู่นะ แต่เขาตัวเล็กนะครับกัดเหยื่อไม่อยู่ เหยื่อนี่ครับจะขาดแลไม่ขาดแลแล้วก็อย่าทิ้งนะครับ ไปดูกันใหม่ พุ่งออกมาเลยเมื่อกี้ น้ำน้อยอย่างนี้ก็อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับเคยได้ตัวใหญ่มาแล้วนะกับหมายนี้นะ กัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว อยู่เปล่าอยู่เปล่า ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วอยู่โอ้ยเฮ้ยมีไซส์มีไซส์มีไซส์ เฮ้ยมีไซส์เลย เฮ้ยเฮ้ยมีไซส์อย่าหลุดอย่าหลุดเฮ้ยหลุดเปล่า ย้ำไปก่อนหนึ่งดอก ย้ำอีกดอกนี่ เฮ้ยมีไซส์หีโอ้โห นี่ครับ น่าจะตัวนี้กัดเมื่อกี้นะ ฝั่งนี้ครับฝั่งอ่าทาง อ่าขวามือผมนะ กัดดังตู้มเลยครับไม่อยู่นะนี่ที่ผมว่าจะถ้าจะ skipping หรือว่าตีเข้าไปใต้นั้นได้นะสบายเลยครับโอ้โหใหญ่มาก เข้าเต็มปากเลย เอาขึ้นไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เอาไงดีวะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นน้อง ใหญ่มากเลยผมกลัวไปทักเอ้ยชอบนี่แน่มาแล้ว นี่ไง โอ้โหไซส์นี่ ดูครับโอ้โห อย่างตึง <laughs> นี่ผมบอกแล้วไงว่าน้ำน้อยๆครับอย่ามองข้ามนะ เพราะว่าบางทีอะครับน้ำน้อยๆเนี่ยตัวใหญ่ๆอยู่เยอะครับ โหแล้วไซส์นี้สมบูรณ์ด้วยตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย ไปย้ำไปนะครับนี่ผลที่ได้ครับเป็นเจ้าช่อนครับใสสวยเลย อย่างใหญ่เลยนะครับนะตัวนี้ ตัวนี้เจ็ดแปดขีดแปดขีดผมว่าถึงอะหนักเลยนะ นี่ครับยาวแล้วก็หนักด้วยผมนึกว่าตัวเล็กนะครับมันกัดเหมือนปลาตัวเล็กนะแล้วก็พาสายนะครับหน่อยนึงนะปล่อยผมปล่อยสายหน่อยนึงให้เอาชัวร์นะ หลังจากนั้นก็พอมั่นใจก็สับได้เลยครับนี่ผลที่ได้ครับช่อนไซส์ มาฮือมา หมายข้างทาง เป็นไงล่ะ โอเควันนี้ก็คงได้แต้มเดียวแหละครับเพราะเดี๋ยวมันจะมืดแล้วนะ เดี๋ยวก็กลับบ้านเลยดีกว่าครับวันนี้ได้แต้มไซส์สวยๆมาแล้วสบายใจแล้วครับนอนหลับแล้ว <laughs> ไม่ได้เจอตัวมาหลายวันนะหายากครับช่วงนี้นะ นี่วันนี้เจอก็คือไซส์นี่เลยครับ ไซส์ big เลยครับ โอเคไป